ก็เราก็โทษคนนี้ไม่ออกคนนี้ไม่ออกผมว่าไม่ใช่อ่ะคนดีๆที่มีความคิดคนขนาดนี้คุณต้องรู้แล้วว่า คนมีหน้าที่ไม่ทำหน้าที่อย่างเงี้ยแล้วต้องพูดกันตรงๆเพื่อคนที่เขาตั้งการทำหน้าที่เนี่ยเขาได้เสียงสนับสนุนในการทำหน้าที่เขาด้วยไม่ว่าใครอ่ะผมมีความเห็นอย่างนี้นะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
คือผมอยากจะเรียนนี้ครับ 40 ปีที่แล้วนะครับ ก่อน 14 ตุลานะ วันที่ 15เอ้ยวันที่ 10 ตุลา
ครับ
คนยังนิดเดียว
นิดเดียวฮะ
การเคลื่อนน่ะวันที่ 13 14 คนมาประดังมาทุกคนทุกแห่ง
13 นะผมเพิ่งมาจากรามแหง
มา
ที่พาพรรคพวกมานะ 13
เพิ่งทุกทิศทุกทางเพิ่งเดินมาทางเมื่อวันที่ 13 เอง
ครับ ไหลจริงๆครับก็คือประมาณ14เช้าครับ
ครับสวัสดีครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ทั้งสองครับ
ครับ
ครับ
ขออนุญาตนะครับ เท่าที่มีการวิเคราะห์และมีการประชุมกันนะครับ
ครับ
เรามองเห็นว่าไอ้กลุ่มนี้เนี่ย กลุ่มที่กำลังครองบ้านครองเมืองอยู่เนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เป็นแค่ธรรมดาแค่นี้ ขอให้พี่น้องชาวกรุงเทพและพี่น้องชาวประชาชนชาวไทยนะครับ ขอให้ฟังตรงนี้ให้ดีนะครับ ให้ท่านสังเกตว่าการที่เคลื่อนกำลังตำรวจจากทางไกลเข้ามานั้นเนี่ย ในจำนวนมากเนี่ย ถามว่า คิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือไม่ ผมไม่ได้พูดนะครับ แต่ผมให้ท่านคิด ในขณะเดียวกันถ้าการเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้นเป็นระบบประธานาธิบดีอะไรจะเกิดขึ้น ฉะนั้นมันน่าคิดนะครับ การที่ใช้กำลังตำรวจมหาศาลเข้ามาเนี่ย ไอ้ส่วนกำลังตำรวจในกรุงเทพปทุมจังหวัดนนท์สมุทรปราการอะไรพวกนี้ตำรวจนครบาลพวกนี้นะครับ เป็นกองกำลังหนุนที่จะบล็อกอยู่แล้ว ฉะนั้นพี่น้องชาวกรุงเทพนะครับ เกิดมาทั้งทีอย่าให้เสียชาติเกิด ท่านนั่นแหละครับ จะเป็นกำลังที่สำคัญที่สุด พร้อมทั้งประกาศให้ชาวโลกรู้ด้วยว่า เรากำลังรู้ว่าเขากำลังจะทำอะไร อย่านิ่งนอนใจ อย่าคิดว่าธุระไม่ใช่ หารู้ไหมว่าเขาคิดการใหญ่ไม่ใช่แค่นี้ครับ ข่าวรั่วออกมาแล้วครับ เขาจะมีการหลับหูหลับตาแล้วก็จะ สถาปนาอะไรกันเกิดขึ้นพี่น้อง ไม่ใช่แกล้งพูด งานนี้ไม่ใช่พูดเล่น คนที่ออกมาเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองนั้น สมควรครับ ท่านคือคนไทยที่เกิดบนผืนแผ่นดินนี้นะครับ ที่เป็นคนไทยแสดงความกตัญญู เงยหน้าไม่อายฟ้า ก้มหน้าก็ไม่อายดิน ถามว่า คนที่ไม่ออกมาปกป้องนั้น ถ้าหากว่าอะไรมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วท่านจะมาพูดทีหลังว่ารู้อย่างนี้ออกมาก็ดี ฉะนั้นพี่น้องออกมาเถอะครับ สัญญาณนี้สัญญาณลายนี้จะเริ่ม เด่นชัดขึ้นประมาณวันที่ 15 เดือนพฤศจิกาครับ ให้ท่านสังเกตครับและรีบออกมาซะเลย มาจับมือกันขณะเดียวกันกลุ่มที่จะต่อต้านไอ้พวกคนชั่วนี่ก็มีเยอะแล้วครับตอนนี้อยู่ในยุทธศาสตร์เรียกว่าอำพรางแก่นแกน ซุ่มซ่อนยาวนาน สะสมกำลังรอคอยโอกาส ในขณะเดียวกันตำรวจนั้น ไอ้คนที่จะเช็คบิลตำรวจด้วยกันก็มีครับ ไอ้ทหารที่ถูกซื้อนิดเดียวทหารที่ถูกซื้อนั้นเอาเงินเข้ากระเป๋าเพราะถ้าไม่เอาเงินเข้ากระเป๋าก็จะ เขาจะเป็นที่สงสัยได้ฉะนั้นเอาเงินเข้ากระเป๋าแต่ในขณะเดียวกันเขาก็พร้อมจะตีกลับเหมือนกัน งานนี้ครับสนุกครับ ฉะนั้นไอ้ที่วางแผนเอาไว้เอาเงินมาทุ่มไว้เนี่ยนะครับ คิดให้ดีครับว่าน้ำตาจะตกเหมือนกันอย่าคิดว่าตัวเองจะคุมได้ทุกอย่าง
ครับขออีกสายหนึ่งครับประทานโทษ
ตอนนี้คนไทยไม่โง่ครับครับผมสวัสดี
ครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครับเชิญเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะคืออยากจะสอบถามเรื่องที่ว่าช่องแสดงที่ว่าแสดงละครนะคะ ก็ไม่ได้ดูหรอกนะคะเพราะว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แล้วไม่คือไม่อยากรับรู้อะค่ะบางทีเห็น ภาพหรืออะไรที่หมิ่นอะไรเราก็จะแบบไม่ดูดีกว่ามันเสียความรู้สึก แต่อยากจะทราบว่ามีใคร เอาเรื่องนี้หรือเอาเทปนี้ ไปให้ทหารดูมั่งไหมคะ
ทหารเขาก็ดูอยู่แล้วครับ
คืออยาก
ไม่ต้องให้ใครดูหรอกเขาดูอยู่แล้วครับ
เหรอคะ แล้วเขาคิดจะทำอะไรบ้างไหมคะ
เขาก็ต้องคิดมั้ง
คือเราที่เป็นแบบประชาชนที่แบบ รับไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็อยากจะมีไหมคะเราคิดที่จะแบบเฮ้ยไปที่เนี่ยกองทัพบกเนี่ยเรียกร้องให้คุณ ที่คุณพูดว่าคุณจงรักภักดี บางทีเคยดูเฟซของ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะโดยมากจะเอารูปในหลวงมาเขียนเหตุการณ์นู้นสรรเสริญ พระองค์ท่าน แต่คุณกลับทำไมนิ่งเฉยกับเรื่องเหตุการณ์อย่างนี้ทั้งที่ จริงๆทุกวันนี้ประเทศไทยคือมันมีเรื่องนี้ที่ว่า เป็นที่แบบรับรู้กันทั่วไปอะค่ะ
ก็ว่างๆก็ไปเยี่ยมท่านหน่อยก็ได้ครับ แล้วไปถามท่านว่าทำอะไรบ้าง
ก็ใช่
ครับ
ก็คือแบบก็อยากจะทราบว่า
ครับ
เนี่ยคือแบบเพราะว่าโดยมากประชาชนทั่วไปอ่ะไม่ได้ดูช่องแสดงที่รักในหลวงอ่ะ
ครับ ครับ
มีใช่ไหมคะถ้าเขารู้เขาก็รับไม่ได้ แต่บางคนจะไม่ค่อยได้รับข่าวทางนี้เพราะว่า
ครับ ครับ
ฟรีทีวีจะไม่มีการออกเลย
ครับ ก็
และบางทีการที่เรา
แวะไปถามตำรวจครับ
ไปพูดหรือเราไปอะไรอย่างนี้บางทีเอากลายเป็นเราอย่างกรณีคุณสนธิ
ครับ
กับโดน ตัดสิน
ครับ
อย่างนี้มันก็เลยทำให้คนที่ไอ้นั่นอ่ะแล้วเราจะทำยังไง
ครับ
ใช่ไหมคะ
คงต้องไปถามทหารเขาครับ
มัน ก็นั่นแหละเราก็เลยแบบแล้วบางทีเรามีไหมคะที่แบบมันจะแบบรวมพลังได้แล้วก็แบบ เดินเท้าไปที่เราคิดจะไปทำเนียบหรืออะไรอย่างเงี้ย เราเปลี่ยนไปเดินไปที่ ทหารนะคะ
ก็ดีครับ
ครับ
ที่กอง
ไปเยี่ยม
มีอีกสายหนึ่ง
บัญชาการมั้ง
ท่านหน่อย
ครับประธานโทษนะครับ
ไปเยี่ยมท่านหน่อยครับครับ
ครับสวัสดีครับเชิญอีกสายหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เชิญครับ
ครับเชิญครับ
สวัสดีครับท่านทั้งสองครับ
เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ
ผม70 กว่าปีแล้วผมผิดหวังทุกยุคทุกสมัยทุกรัฐบาล
ครับ
ครับ
แล้วก็ผมขอทวงติ่งกับประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ
เดี๋ยว
เมื่อก่อน
ทวงประชาธิปัตย์ที่เคยเลือกเขาไหม
บางคนครับเคยเลือกครับเคยเลือกแล้วก็ผิดหวังนะฮะ
อ่า
ระหว่างที่ คนไปติดคุกอยู่เขมรก็ประชาธิปัตย์นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ที่คนบางคนเนี่ยไปมีหุ้นส่วนเนี่ย แก๊สน้ำมันอยู่ทางเขมรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คือ พวกประชาธิปัตย์บางคนก็ทำอย่างนั้นจริงๆนะครับ ฉะนั้นพวกประชาธิปัตย์เอามาอยู่แล้วตอนนี้ประชาธิปัตย์เอามาอยู่แล้ว ประชาธิปัตย์คุณต้องสลัดขนทิ้งให้หมดให้เหลือแต่ตัว มาร่วมกับประชาชนทั้งหมดเราถึงจะเอาอยู่
ครับ
ผมเห็นเป็นอย่างนี้นะครับประชาธิปัตย์คุณต้องสลัดขนทิ้ง
ครับ
นกหวีดคุณก็เป่าจริงหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวจะพูดว่าประชาชนต้องมาก่อน
คือ เดี๋ยวก่อนผมเรียนอย่างนี้อย่าหาว่าผมขัดคอนะครับ
ประชาชนต้องมาก่อน ครับได้ครับ
โทรไปที่บูสกายครับได้ผลกว่ามาโทรมาทางนี้นะครับ
ถ้าเรียกร้องประชาธิปัตย์ครับ
เพราะทางเราเขาบางทีเขาไม่ได้ดูอ่ะ เนาะ
ใช่ครับใช่ผมไม่เห็นดีด้วยใช่
โทรไปบูสกายเลยครับ
แต่ว่าบูสกายเราก็
อ่า
ไม่รู้จังหวะแต่จังหวะได้เปิดดูช่อง13นี่บ่อยครั้ง
อ่า
ครับ
แต่ทีนี้ผมก็เลยเรียกร้องผ่านพี่น้องที่ชม13สยามไทยผมอยากให้
เดี๋ยว
เออ
13สยามไทยเนี่ยนะอาจารย์ทั้งสอง
ได้ครับ
ครับ
ให้13สยามไทยเกาะกลุ่มทั้งบูสกายทีนิวและ ASTV เนี่ยให้ลิงก์กันให้หมดเลย
ครับ ครับ
และให้ประชาธิปัตย์เนี่ยคุณสลัดขนออกให้หมดคุณอยากให้ประชาชนมาก่อนพวกคุณก็ค่อยกอบโกยเหมือนเขาเรียกว่าเตะหมูเข้าปากหมาคุณหยุดทำได้แล้วพวกคุณเอาไม่อยู่แล้วตอนนี้
ครับ
ประชาชนคุณต้องมาจับมือกับประชาชนและมาจัดระเบียบกันใหม่อย่าคิดว่าตัวเองจะได้นั่งเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ก็พอดีหมดเวลา
ครับ
แล้วต่อจากนี้ใครครับขอ ชาว 13 สยามไทยรับชม ที่อุรุพงศ์ ถ้าหากดู คนไม่ถูกใจเราไปเติมเต็มครับ ไปเติมเต็มแล้วท่านจะรู้ว่าผมยังขอยืนยันว่าเมื่อ 14 ตุลาน่ะ วันที่ 13 นะท่านวรินทร์เพิ่งเดินทัพจากรามคำแหง นะครับ ท่านไม่ต้องกลัวหรอกท่านบอกว่าคนน้อยรัฐบาลเขารู้ว่าคนมันจะเยอะ เขาประกาศอะไรนะ
ครับ
เขตหวงห้าม
ครับ
ไปถึงสิ้นเดือนพฤศจิกานู่นนะครับวันนี้ท่าน
ครับ
สวครับสวัสดีก่อนครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ